กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสองจังหวัดพะเยานะครับ ก็จะมีโรงเรียนตำรวจตระเวนจำนวน สิบหก แห่ง สิบหก แห่ง ก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดพะเยา จังหวัดเชียงราย ก็จังหวัดน่านนะครับ ก็นักเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงก็จะมาที่โรงเรียนของเรานะครับ ซึ่งในโรงเรียนของเราทั้งสิบหกแห่งก็เป็นการก็คือการเลี้ยงปลานะครับ ซึ่งแต่ละโรงเรียนก็จะมีพื้นที่นะครับในการเลี้ยงปลาไม่เหมือนกัน อย่างเช่นโรงเรียนที่อยู่การทำบ่อซีเมนต์แล้วก็จะเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์นะครับ ซึ่ง ในปีนี้นะครับตระเวนชายแดนไทยนะครับ ซึ่งโรงเรียนในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสองนะครับ ได้เข้าร่วมอยู่ห้าโรงเรียนที่สวยนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับ อันที่สองก็คือโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่อยู่ที่เชียงรายนะครับโรงเรียนที่สี่ก็คือศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเจริญนะครับก็อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ และสุดท้ายขอบพระคุณนะครับทางบริษัทนะครับที่ได้เลือกโรงเรียนเราทั้งห้าโรงเรียนเข้ามาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ และครับกระผมในนามของคณะ หัวหน้าส่วนราชการที่หนึ่งนะครับเข้าสู่ กิจกรรมในครั้งนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ประจำชนเผ่าพื้นเมืองจากน้องๆโรงเรียนตชดบ้านห้วยลูกนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรม
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยา คณะสื่อมวลชน ผู้อำนวยการสำนักยุทธศาสตร์และนโยบาย บริษัท พี พี ไพรม์ จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจำหน่าย
ของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสอง ก็ขอกราบขอบพระคุณทางบริษัท เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ให้เล็งเห็นความสำคัญของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเองก็ในส่วนหนึ่ง
อ่าขออีกลูกหนึ่ง